ในที่สุดก็เผยตัวตนออกมากับตัวพ่ออดีตนายกยุคเขมรแดง สมเด็จฮุนเซ็น ผู้นำกระหายสงครามและเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมด คอยปกป้องสนับสนุนลูกชายฮุนมาเน็ตที่เป็นนายกรัฐมนตรีของกัมพูชาในขณะนี้ ล่าสุดสมเด็จฮุนเซ็นได้ออกมาโพสต์ว่า สนับสนุนกองทัพขนอาวุธกองกำลังพลขึ้นเขาเผชิญหน้ากองทัพไทยอย่างชัดเจน และพูดไม่อายปากว่า พร้อมปกป้องอธิปไตยของชาติที่คิดลุกลานแผ่นดินกัมพูชาแม่เรียกได้ว่าได้คะแนนจากชาวประชากัมพูชาอย่างถล่มทลายก็งานนี้แหละ บอกได้เลยว่าคนที่น่าสงสารที่สุดคือชาวประชา ลูกหลานชาวเขมรที่ไม่รู้ทันเล่ห์เหลี่ยมของตัวพ่อ ผู้ควบคุมอำนาจทั้งหมด ถูกปิดหูปิดตานานนับพันปี และจะถูกปิดอีกนานนับพันปี